ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวชีวิตช่วงสำคัญมาก ๆ ของซูหยาหยาจากนิยายกิจการใหม่กับรักครั้งเก่ากันนะคะ
ครับผม
โดยเฉพาะในบทที่ เก้าสิบเอ็ด ถึง เก้าสิบห้า ค่ะ เป็นช่วงที่เธอแบบตัดสินใจครั้งใหญ่เลย คืออำลาวงการบันเทิง กลับไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่บ้านเกิด
ใช่ครับ
ค่ะ แล้วก็ไปเปิดกิจการฟาร์มสเตย์ เราจะมาตามติดอารมณ์ความรู้สึกของเธอในช่วงนี้กันค่ะ
ครับ นับว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เอ่อพลิกชีวิตเลยนะครับ จาก
ใช่
วงการมายาแสงสีเสียง ไปสู่ความเรียบง่ายที่บ้านเกิด
ใช่ค่ะ
แต่แน่นอนว่าเส้นทางใหม่นี้มันก็เอ่อไม่ได้ง่ายซะทีเดียวนะครับ มีทั้งความท้าทายแล้วก็ความรู้สึกเก่าๆที่ยังตามมาอยู่
ใช่ อืม จริงค่ะ จุดเริ่มต้นเลยก็คือการประกาศผ่านเวโบของซูหยาหยาว่าจะออกจากวงการ
โพสต์สั้นๆ แต่สะเทือนวงการเหมือนกันนะครับตอนนั้น
ใช่ค่ะ ผู้กำกับโจถงกวงนี่ถึงกับเอ่อโทรมาคุยเองเลยเสียงนี่ดูเสียดายมากๆนะคะ
ครับผม
ยื่นข้อเสนอบทนำในหนังเรื่องใหม่ให้เลย แต่ซูหยาหยาก็ก็ปฏิเสธไปแบบนุ่มนวลแต่ก็ดูรู้ว่าตัดสินใจแล้วจริง ๆ อืม
น้ำเสียงคำพูดต่างๆ ของเธอตอนนั้นมันสะท้อนเลยว่าคือตั้งใจแน่วแน่มาก
ค่ะ เหมือนเลือกทางเดินตัวเองแล้วจริง ๆ
ๆ ใช่ครับ แม้ว่าจะมีโอกาสดีๆ เข้ามาแท้
พอวางสายจากคนในวงการนะคะ เธอก็โทรหาคุณแม่เลย เสียงนี่สดใสมาก บอกว่าจะกลับบ้าน
ๆอ่ะปลายสายคงดีใจน่าดูเลยนะครับ
ดีใจมากค่ะ เตรียมทำของอร่อยรอเลย พอกลับไปถึงบ้านเกิดแถวแถวอ่างเก็บน้ำตงฟางหง บรรยากาศแบบชนบทที่คุ้นเคยมาก
ครับผม อบอุ่น
ๆ ค่ะ แล้วเหมือนมีอะไรดลใจให้ไปเดินเล่นที่สวนพฤกษชาติรอยพืช หรือไปเฉาหยวน
อืม
ที่นั่นเองค่ะ เธอไปเห็นป้ายประกาศขายกิจการฟาร์มสเตย์บรรยากาศดีมาก ร่มรื่น มีครบทุกอย่างที่คิดไว้เลย
โอ้โห จังหวะพอดีเลยนะครับ
ใช่ค่ะ มีทั้งคาราโอเกะ บิลเลียด ห้องพักก็สวย เหมือนฝันเลยค่ะ
เหมือนสถานที่นั้นรอเธออยู่แล้วจริง ๆ นะครับ ทำให้ไอเดียเรื่องฟาร์มสเตย์มันชัดเจนขึ้นมาทันที
จริงค่ะ แต่ในขณะที่ซูหยาหยากำลังแบบใจฟูเลยนะกับการค้นพบครั้งนี้
ครับ
อีกด้านหนึ่งที่วิลล่าหรูเสิ่นซิวฉีกำลังนั่งนิ่ง ๆ เลย จ้องโพสต์เวโบของเธออยู่นานมาก
สายตานี่เอ่ออ่านยากเลยนะครับตอนนั้นดูซับซ้อน
มากค่ะ แล้วจังหวะนั้นเอง อันอุ้ยถง อดีตคนรักของเขาก็มาหาพอดี
อ้าว มาทำไมครับนั่น
มาขอคืนดีค่ะ พยายามจะขอโอกาสเริ่มต้นใหม่
แล้วเซนซิวฉีว่าไงครับ
โห ปฏิเสธแบบเย็นชามาก ไร้เยื่อใยเลยค่ะ แล้วคำพูดที่หลุดออกมาคือ เดี๋ยวอย่าอย่าจะไม่พอใจ
โอ้โห คำนี้คำเดียวรู้เรื่องเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
มันไม่ใช่แค่ปฏิเสธธรรมดา เป็นเหมือนขีดเส้นชัดเจนเลยว่า ใครสำคัญที่สุดในใจนะตอนนั้น
อืม แม้ว่าความสัมพันธ์จริง ๆ จะยังดูคลุมเครืออยู่ก็ตามนะคะ
ครับผม
เวลาผ่านไปซูหยาหยาก็เตรียมเปิดฟาร์มสเตย์แล้วค่ะ ชื่อชิงหยาหยวน
ชื่อเพราะดีนะครับ
เพราะค่ะ เธอก็ส่งข้อความเชิญเพื่อนๆสนิทอย่างซุยเชิงคุณผู้กำกับโจอะไรแบบนี้
ครับ
แล้วก็โพสต์รูปสวยๆของฟาร์มสเตย์ลงเวโบด้วย เพื่อนดาราเข้ามาให้กำลังใจกันเยอะมากเลย
ก็เป็นเป็นพลังบวกที่ดีนะครับ ก่อนวันเปิดจริง
ค่ะ บรรยากาศดูมีความหวังมากๆเลย แต่ว่าวันเปิดร้านนี่สิคะ มีเรื่องจนได้
อ้าว เกิดอะไรขึ้นครับ
คือท่ามกลางญาติญาติๆเพื่อนๆที่มาร่วมยินดีกันเยอะแยะเลยนะคะ สู้เสี่ยวซิวเหยียนลูกพี่ลูกน้องที่ไม่ค่อยจะถูกกันเท่าไหร่
อ้อ คนนี้เอง
ค่ะ เดินเข้ามาหาเรื่องเลยพูดจาเหน็บแนมเสียงดัง ถามหาเสินซิวชี
ครับ
แล้วก็พูดเหมือนสรุปเอาเองว่า สู้หยาหยาคงโดนทิ้งแหละ เลยต้องหนีกลับมาเปิดฟาร์มสเตย์แบบนี้
โห พูดแบบนี้ต่อหน้าญาติญาติๆเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะทำเอาบรรยากาศที่กำลังดีๆอยู่ ตึงเครียดขึ้นมาทันทีเลย ทุกคนมองมาที่เธอหมด
เป็นสถานการณ์ที่ เออกดดันซูหยาหยามากเลยนะครับ ในวันสำคัญแบบนี้
มากค่ะ แต่แล้วเหมือนในละครเลยค่ะ จู่ๆก็มีผู้ชายใส่สูทดูดีมากๆ ปรากฏตัวขึ้น
ใครครับนั่น
เขาคือหลินไห่ผู้จัดการสาขาโรงเฉิงของเซินกรุ๊ปค่ะ
อ๋อ คนของเซินชิวชี
ใช่ค่ะ มาในนามของเซินซิวฉี่เลย พร้อมของขวัญชิ้นใหญ่มาก เป็นกระเช้าดอกไม้อลังการ แล้วก็ป้ายทองคำแท้
โอ้โห ทองคำแท้เลย
ค่ะ สลักคำว่ากิจการรุ่งเรือง แล้วก็แจ้งว่าเอ่อท่านประธานเซินติดธุระด่วนที่ต่างประเทศมาไม่ได้
โอ้ การมาของหลินไห่กับของขวัญนี่มันเหมือนตอบทุกอย่างเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
สยบข่าวลือไปเลย แล้วก็เป็นการเอ่อรักษาหน้าให้สุยาหยาแบบเนียนมาก โดยที่เธอไม่ต้องทำอะไรเลย
จริงค่ะ ผลลัพธ์ก็คือ สู้เสี่ยวซวนกับคุณลุงซูพ่อของเธอ หน้าซีดไปเลยค่ะ
อ้าว
ลุงซูโกรธมาก ควบคุมอารมณ์ไม่อยู่ ตบหน้าลูกสาวตัวเองฉาดใหญ่เลยกลางวงญาติเลยนะคะ
โห แรงเหมือนกันนะครับ
ค่ะ ต่อว่าใหญ่เลยว่าพูดจาไม่รู้เรื่อง เกือบทำเรื่องเสีย พ่อของซูหยาหยาต้องรีบเข้ามาห้าม บอกให้เห็นแก่วันดี
ครับครับ ก็ควรจะห้ามกัน
ๆ สุดท้ายบรรยากาศก็กลับมาดีขึ้นค่ะ ทุกคนก็หันไปยินดีกับซูหยาหยา ชื่นชมว่าเก่งประสบความสำเร็จ
เหตุการณ์ก็คลี่คลายไปได้ด้วยดีนะครับ จากการสนับสนุนที่มาได้ถูกจังหวะจริง ๆ แม้เจ้าตัวคนส่งจะไม่ได้มาเอง
ใช่เลยค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวในช่วงเปลี่ยนผ่านสำคัญของซูหยาหยานะคะ จากการตัดสินใจครั้งใหญ่ เผชิญหน้ากับคำพูดคน สู่การเริ่มต้นกิจการใหม่ที่แม้จะมีเรื่องวุ่นๆ แต่สุดท้ายก็ผ่านไปได้ด้วยดีในวันเปิดตัวค่ะ
ครับ เรื่องราวตรงนี้มันทิ้งประเด็นที่น่าสนใจไว้นะครับ คือ ภาพของการสนับสนุนจากคนสำคัญเนี่ย แม้จะมาในรูปแบบตัวแทน มันส่งผลต่อหน้าฉากมาก ๆ เลย
อืม จริงค่ะ
แม้ว่าเบื้องหลังความสัมพันธ์จริง ๆ ของพวกเขา มันอาจจะยังซับซ้อนอยู่ก็ตาม การกระทำครั้งนี้ของเซินซิวฉี มันบอกอะไรเราได้บ้างเกี่ยวกับความรู้สึกจริง ๆ หรือสายใยระหว่างพวกเขากันแน่
นั่นสิคะ
เป็นเรื่องที่น่าติดตามต่อมาก ๆ ครับ